สุวรรณภูมิ
ครับ
ก็จะมีการขยายในการก่อสร้างอาคารเทียบเครื่องบินนะครับเป็นที่เทียบเครื่องบิน
อืม ครับ
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นหลุมจอดเครื่องบินประชิดอาคารเพิ่มอีก ยี่สิบแปด หลุม
ครับ
เดิมมีอยู่ ห้าสิบเอ็ด นะครับแต่เพิ่มขึ้นอีกประมาณครึ่งนึงเกินครึ่งแหละ
อืม คือเพราะมีคนเดินทางเข้าออกประเทศไทยเยอะมากต้องต้องเพิ่มขึ้นไป
เยอะ ใช่ใช่ ครับผมแล้วก็มีการก่อสร้างส่วนต่อขยายอาคารผู้โดยสารหลังที่หนึ่งนะครับอันนี้ก็จะรองรับผู้โดยสารได้เพิ่มมากขึ้นประมาณ สิบห้า ล้านคนต่อปี
ครับ
ผมกับคุณตั้มเนี่ยเคยไปดูมา
อืม
ไปนั่งรถไฟใต้ดินเขามาแล้วเชื่อมสนามบินไปอีกระหว่างตัวสนามบินหลักกับมา
ครับ อาคารที่เติมเนี่ยครับ
อาคารใหม่ อ่าโอเคสะดวกสบายมาก
ครับ
นะครับก็รอเปิดใช้อย่างเดียวทำทำแบบค่อนข้างสมบูรณ์ตอนนี้เหลือจะวางระบบบางส่วน
โอ้โหแหม่สุดยอด
นะครับเคยเคยได้ไป survey มานะครับอ่าแล้วก็มีการก่อสร้างขยายทางทิศเหนือและก็ทิศตะวันตกอีกซึ่งเป้าหมายทั้งหมดเนี่ยที่ทำการขยายพื้นที่ทั้งสามส่วนเนี่ย
ครับ ครับ
จะสามารถรองรับผู้โดยสารได้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบล้านคนต่อปีเลย
โอ้โหคือปัจจุบันเนี่ยประมาณ
ในใน ในภาพรวม
สี่สิบถึงห้าสิบล้านคนต่อปีนะ
อือฮึ ใช่
อันนี้คือขยายไปอีกเท่าตัวหนึ่ง
ไปอีกเท่าตัวหนึ่ง
เพราะว่ามันมีคนเนี่ยเดินทางมาประเทศไทยเยอะมากขึ้นจริง
อือฮึ อือฮึ ถูกต้องใช่ครับแล้วก็ดอนเมืองมามาที่ดอนเมือง
ๆครับ ผมไม่ชอบดอนเมืองนะ
นะ
รู้สึกคลาสสิก
คลาสสิก
อ่า รู้สึกคลาสสิกตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับ
<laughs> ใช่ ดอนเมืองครับก็จะมีการสร้างอาคารผู้โดยสารแห่งที่สามนะ
ครับ
ซึ่งอาคารตรงนี้ครับจะเป็นอาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศหลังใหม่เลย
ครับ
เน้นผู้โดยสารระหว่างประเทศ
ครับ
แล้วจะมีหลุมจอดเครื่องบินเพิ่ม
อืม
อาคาร Junction Building นะครับตรงนี้จะเป็นพื้นที่อาหารร้านค้านะครับแล้วก็จะมีก่อสร้างระบบขนส่งผู้โดยสารอัตโนมัติด้วยนะครับคือผู้โดยสารสามารถที่จะไปจอดรถทางด้านใต้เนี่ยเพิ่มได้แล้วก็มีการขนส่งคนจากตรงนี้เข้าไปข้างในเพื่อความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น
ครับ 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 อืม ครับ โอ้ แจ๋ว
นะแล้วก็นี่ครับแถวแถวทางบ้านเรา
ครับ
อู่ตะเภาระยองครับก็อย่างที่บอกก็คือจะพัฒนาเป็นอาอากาศยานทางด้านพาณิชย์เนี่ยแห่งที่สามของประเทศไทยแล้วก็จะยกระดับเป็นศูนย์การบินของภาคตะวันออกตามโครงการที่ที่ทำมาอย่างต่อเนื่องอย่างที่คุณต้นบอกเนาะ
อ่า ครับ ครับ
สนามบินแห่งที่สองเนี่ยทำเรียบร้อยไปแล้วแล้วก็อาคารหลังที่สามเนี่ยก็กำลังจะดำเนินการก่อสร้างและในขณะเดียวกันก็จะมีรถไฟความเร็วสูงที่จะเชื่อมสนามบินทั้งสามสนามบินด้วย
อืม ครับ อ่า นั่งสะดวกรวดเร็ว
ใช่ใช่เพราะว่าบางทีเนี่ยคือลักษณะของสนามบินแต่ละที่เนี่ยมันอาจจะมีเป้าหมายที่แตกต่างกันแต่เมื่อเรามีรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสนามบินเนี่ย
อ่า ครับ
มันก็จะทำให้เกิดการเชื่อมโยงสมมุติอยากจะไปเอ่อมามาภายภายในประเทศเนาะที่ดอนเมืองจะไปต่างประเทศก็นั่งไอ้ความเร็วสูงเนี่ยไปที่
ครับ ครับ สุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิอ่าแล้วก็ไปต่อได้อะไรอย่างเงี้ยหรืออยากจะมาเที่ยวทางภาคตะวันออกก็นั่งความเร็วสูงมาที่ท่าอากาศยานตรงนี้แล้วก็เดินทางต่อได้เที่ยวในพื้นที่ได้ใช่
ครับ ครับ แป๊บเดียวจริงๆนะ แป๊บเดียว แล้วสะดวกสบายเนี่ยกำลังสร้างกันอยู่ รถไฟความเร็วสูง
ครับ ใช่
นะครับ
แล้ว